3 ข้อควรรู้ในการเลือกยี่ห้อหรือว่าระบบรากฟันเทียมค่ะ 1. รากฟันเทียมระบบนี้หรือว่ายี่ห้อนี้มีในโลกนี้มายาวนานแค่ไหนแล้ว และอยู่ในเมืองไทยมายาวนานแค่ไหนแล้วค่ะรากเทียมเนี่ยมันก็เหมือนยี่ห้อรถใหม่ๆแต่ละเจ้าแต่ละบริษัทผลิตขึ้นมาถ้าเกิดอยู่ดีๆเขาปิดตัวลงไปอ้าวแล้วเราจะไปหาอะไหล่มาซ่อมจากไหนถูกไหมคะตัวของข้อต่อหรือว่าตัวของครอบฟันเนี่ยเขาจะมีอายุการใช้งานเหมือนอะไหล่ที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนเป็นประจำค่ะแต่อย่างไรก็ตามเราก็คงจะต้องคิดไว้ก่อนละค่ะว่ารากเทียมเนี้ยอยู่กับเราได้อีกยาวนานแค่ไหนเพราะสุดท้ายคุณหมอก็จะต้องไปสั่งซื้อชิ้นส่วนหรือว่าอะไหล่เนี้ยจากบริษัทผู้ผลิตมาเหมือนกันเพราะว่าคอหรือว่าอะไหล่ของแต่ละยี่ห้อใส่สลับกันไม่ได้ค่ะ 2. ศูนย์บริการค่ะรากเทียมยี่ห้อหนึ่งๆเนี่ยอาจจะมีในโลกมานานแล้วแต่ยี่ห้อนั้นเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยแล้วมีศูนย์บริการในเมืองไทยแล้วไหมหรือว่าศูนย์บริการนี้จะอยู่ในเมืองไทยอีกนานแค่ไหนรากเทียมบางยี่ห้อค่ะดีมากเลยมีชื่อเสียงมากระดับโลกเลยแต่ว่าพอเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยคุณหมอใช้น้อยคนไข้ใช้น้อยถึงจะเป็นรากเทียมที่ดีแต่ศูนย์บริการก็ปิดตัวลงถ้าเกิดจะ maintenance คุณหมอก็จะต้องมีการสั่งชิ้นส่วนนี้นำเข้าจากต่างประเทศของแบรนด์นั้นเนี่ยเข้ามาใช้ในเมืองไทยค่าใช้จ่ายของการสั่งอะไหล่ข้ามประเทศหรือว่าสั่งมาแค่ชิ้นเดียวแบบที่ไม่มีศูนย์บริการก็จะมีราคาในการ maintenance ที่ค่อนข้างสูงตามนั้นค่ะและ3นะคะข้อสุดท้ายตัวรากเทียมดีไซน์ที่ใช้อยู่เนี่ยค่ะมันก็เหมือนรถยนต์ค่ะที่เขาจะมี minor change แล้วก็จะมี major change ทีนี้ถ้าเป็นรากเทียมระบบมีมานานแล้วก็ใช้กันหลากหลายมากเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยค่ะดังนั้นเนี่ยในการหาอะไหล่มาใส่ในอนาคตเนี่ยก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ถ้าเกิดเป็นรากเทียมระบบใหม่ที่ยังไม่ค่อยนิ่งมีโอกาสค่ะที่จะมี major change รุ่นเก่าๆพอเขาเลิกผลิตแล้วอ่ะเราก็จะหาอะไหล่ใหม่เนี่ยมาใส่ไม่ได้ตัวข้อต่อหรือว่าตัวที่มักจะหักบ่อยตัวนี้อาจจะต้องสั่งเป็นแบบ customize หรือว่าเป็นแบบสั่งทำและสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาปรึกษาทันตแพทย์ที่ Belix Dental ได้นะคะป๋อมยินดีมากๆเลยค่ะที่จะมีคนไข้แวะเวียนเข้ามามาคุยมาพูดคุยมาปรึกษากันค่ะ